สวัสดีจ้า เจจ้า ตอนนี้ที่ฝรั่งเศสกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้ว เดือนพฤศจิกานี่ก็หนาวแล้ว อากาศเย็นละ จะเก็บพริกเก็บผัก ดูพริกถั่ว ยังดกอยู่เลยนะ หน่วยเต็มอยู่เลย ยังสุกไม่หมด จริงๆ แล้วเจอยากได้พริกแห้งมากกว่า วันนี้จำเป็นต้องโละสวน ต้องเก็บให้หมดแล้ว ไม่ว่าจะหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ หน่วยสุกไม่สุก เจก็จำเป็นต้องเก็บละ เพราะว่ามันจะหนาวแล้ว ถ้าไม่เก็บมันก็จะเหี่ยวเฉาทิ้ง มันก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ แต่ละต้นก็ยังดกอยู่เลย ดู คือเม็ดน้อยๆ ก็มีเยอะเลย ดูสิ กำลังออกดอกใหม่ก็มี เสียดาย ที่นี่มันถ้าหนาวก็หนาวจริงๆ นะ ไม่สามารถทิ้งไว้อย่างกันนี่ได้เลย มีแต่จะเหี่ยวจะเฉาจะเน่าไปเลย จะเป็นพวกพริก อันนี้ก็ต้นล้มนอนดินเลย ที่จะต้องเก็บให้หมดวันนี้ก็คงจะเป็นพริก เพราะว่าถ้าทิ้งไว้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เก็บไปแล้วก็จะเอาไปใส่แช่แข็งเอาไว้กิน เก็บไว้กินได้หมดปี เจก็เก็บไปมากแล้วนะ เก็บไปบางส่วนแล้ว เก็บไปตากแห้ง ตากแห้งก็ได้ละ ได้พอได้กินตลอดปีละ จริงๆ แล้วอยากเอาไว้ให้มันสุกนะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ดอก มันไม่สุกหรอก มันมีแต่จะเหี่ยวตายเฉา ดูสิ ต้นนี้ยังดกมากเลย เก็บไปหลายแล้ว กินหลายแล้วนะนี่ จะได้กินตลอดปี ดกๆ ดูพวงเขาดิ เสียดายก็เสียดาย แต่ก็จำเป็นต้องเก็บ ดู ยังเหลือหลายอยู่เลยนะนี่ ดูต้นองุ่น ใบร่วงหมดแล้ว ต้นมะเขือถึงมีหน่วยได้ก็ไม่โต ถึงมีดอกได้ก็ไม่โตแล้วนะ จะแกน เดี๋ยวต้นพวกนี้ เจจะขุดใส่กระถางเอาไว้ เพื่อเก็บไว้ปีหน้า หน่วยนี่ก็อ่อนๆ อยู่เลยนะนี่ แต่ว่าจำเป็นต้องเก็บแล้วแหละ เพราะว่าทิ้งไว้ก็ไม่ทำให้เขาโต ไอ้หอยทากก็เอาไปกินหลายอยู่ ดูสิ ดูหอยทากเขากิน เขาจะกินขวนนี่เห็นไหมขาวๆนี่ ก็คือรอยหอยทากมันกินนะ ฝักของเจก็ยังเหลืออยู่นะ หน่วยนี้ก็ยังอ่อนๆอยู่เลย เข้าหน้าหนาวแล้ว คงไม่แก่แล้วล่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บให้เพื่อนไป แต่ว่ามะเขือนี่เจจะทิ้งไว้อย่างนั้นนี่แหละก่อน จะยังไม่เก็บดอก วันนี้ส่วนมากจะเก็บพริก จะเก็บพริกให้หมดเลย อันนี้ก็คือป่าพริก ยังออกดอกมากเลย ออกดอกเต็มต้นเลยนะนี่ ดอกน้อยๆ เม็ดน้อยๆ เต็มเลย เจเก็บกินไปเกือบหมดต้นแล้วตัวนี้ ก็มันก็ออกลูกใหม่ ออกดอกใหม่ เสียดาย ลูกพวกนี้ที่ออกมานี่ไม่ได้กินดอก หนาวก่อน พอหนาวแล้วเม็ดพริกเม็ดมันก็ไม่โต เดี๋ยวเจจะมาขุดใส่กระถางเอาไว้ให้หมดเลย หลังจากที่เจได้เก็บเม็ดมันหมดก่อน ถินนี่ไม่เป็นไร เจอหนาวเขาก็ไม่ตาย ทิ้งไว้อย่างก็นี่ไม่มีปัญหา กระถินสองต้นไม่มีปัญหา ต้นมะละกอนี่ ไม่แน่ อาจจะตาย ส่วนต้นนี้ ต้นมะละกอต้นนี้ก็ที่ให้เห็นหน่วย หน่วยเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาละ ไม่รู้จะรอดหน้าหนาวนี่ไหม ตะไคร้เจได้ปลูกขึ้นมาใหม่ ก็ทิ้งไว้อย่างก็นี่เจก็จะไม่เก็บเข้าตู้แข็งดอก เพราะว่ามันสามารถอยู่ได้ตลอดปี หนาวมันก็ไม่ตาย เพียงแต่มันจะเฉาลงไปหน่อย แต่ว่าไม่ตาย ถึงหน้าร้อนเขาก็ขึ้นมาใหม่ ฟักทองมันก็เริ่มแก่แล้วมาลูกนี่ เดี๋ยวก็เก็บได้ละ แต่ถ้าไม่แก่ตอนนี้ก็ไม่แก่ละ นี่ก็คือฝักที่มันเหลืออยู่ นี่ก็มะเขือเทศ ฟักแม้วของเจดูมันมาจากเถามันก็มีลูกนะ ฟักแม้วนี่รู้สึกจะชอบอากาศเย็นอยู่ จะไม่มีปัญหาอะไร โอ้ ดูหน่วยนี่ กองอยู่กับดินเลย เก็บได้แล้วนี่ แก่แล้ว เก็บไปทำต้มจืดได้ละ นี่ก็ยังมีฝักเหลืออยู่ มะเขือเทศนี่ก็ยังมีออกอยู่นะนี่ ดูสิ ยังพอได้กินอยู่ เจก็ยังจะยังไม่โละดอก จะทิ้งไว้อย่างงี้ก่อน ฟักแม้ว ฟักแม้วนี่จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ดูเหมือนเขาจะชอบอากาศหนาว อากาศเย็นๆเขาก็ไม่เป็นอะไร ใบก็ยังปกติดีอยู่ หน่วยก็ยังหลายอยู่ ดูหน่วยก็ยังเหลืออยู่หลายอยู่ ดูสิ ร่วงตั้งแต่เมื่อคืน ไม่ได้ดู อันนี้ก็ลูกแฝด เห็นไหมนี่ ฟักแม้ว มันเป็นแฝด พวงเดียวกัน อยู่สองหน่วยใหญ่เนี่ยก็เก็บได้แล้วนะนี่ เก็บได้แล้ว วันนี้จะไม่เก็บอย่างอื่น นอกจากเก็บพริก ปะ เดี๋ยวเราไปเก็บพริกกัน ไปค่ะ เก็บพริก เสียดายมากเลย แต่จำเป็นต้องเก็บ พวงเดียวนั่นนี่ ดูพวงเดียว กำทีเดียวได้ ดกดก อันนี้กำทีเดียวนั่นนี่ พวงเดียว มันเป็นพริกผุ่มหรือไงก็ไม่รู้ ดูสิ เม็ดไม่โตเท่าไหร่นะ เม็ดยังน้อยอยู่เลย แต่ก็ต้องเก็บ ยังไม่แก่แล้วนี่ พฤศจิกาที่นี่ก็หนาวแล้ว แต่ต้นนี่เจ๊จะไม่ทิ้งหรอกนะ เดี๋ยวเจ๊จะมาขุดใส่กระถางเอาไว้ เผื่อไว้ปลูกปีหน้า จริงๆ เราอยากได้พริกแห้ง แต่ว่าที่ฝรั่งเศสมันไม่เหมือนประเทศไทยเนาะ ไม่สามารถทิ้งไว้ตามใจตัวเองได้ เข้าหน้าหนาวก็ต้องเก็บละ เดี๋ยวเจ๊จะขอเก็บพริกให้หมดสวนก่อน เดี๋ยวเจ๊จะถ่ายให้ดูว่ามันได้เยอะขนาดไหน ดู <laughs> ดูเก็บ นี่จ้า นี่คือพริกที่เจ๊ได้เก็บมาหมดแล้ว ฟักแม้วนี่เจ๊ไม่ได้เก็บนะนี่ ฟักแม้วนี่ เครือมันก็ปีนต้นไม้ แล้วมันหนัก แล้วมันก็ร่วงลงมา นี่คือพริกทั้งหมดที่เจ๊ได้เก็บมา เก็บจากสวน แล้วก็มีบางส่วนที่เจ๊ได้เก็บมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ตากเอาไว้ นี่ก็คือตากเอาไว้ แล้วอันนี้เจ๊ตากเอาไว้เป็นเม็ดพันธุ์สำหรับปีหน้า นี่ตากแดด วันนี้แดดดี ส่วนพริกที่เจ๊เก็บมาได้นี่ เอาขวัญออก แล้วก็ล้างน้ำ แล้วก็ทำให้เขาสะเด็ดน้ำ แล้วก็เอาเข้าช่องแข็ง เข้าตู้แข็งอะนะ เอาไว้กินหน้าหนาว ได้กินได้ตลอดปีแหละ เอาออกมากินได้มันก็เหมือนเดิม นี่แหละ จ้า ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย